สวัสดีครับเคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าจะไปอังกฤษต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องวีซ่าท่องเที่ยวอังกฤษกันครับวีซ่าท่องเที่ยวอังกฤษนะครับเป็นวีซ่าที่คนไทยนิยมใช้กันเพื่อไปเที่ยวที่อังกฤษเพราะว่าวีซ่าตัวนี้นะครับทำให้มีเวลามากพอในการเดินทางท่องเที่ยวไปยังสถานที่ที่เป็นที่นิยมได้อย่างเช่น สถานที่ท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์มากมายอย่างเช่น Stonehenge หรือ Big Ben และแหล่งช้อปปิ้งมากมายประเทศอังกฤษจึงเป็นประเทศที่เหมาะสำหรับการไปเที่ยวในทุกรูปแบบเลยนะครับแต่ถ้าใครจะไปอังกฤษมากกว่า 6 เดือนจะต้องมีใบอนุญาตเข้าประเทศเพราะทั้งวีซ่าและใบอนุญาตเข้าประเทศนั้นจะมอบสิทธิการอยู่ในประเทศอังกฤษได้เท่ากับหรือมากกว่า 6 เดือนทำให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางทั่วประเทศอังกฤษได้อย่างอิสระนั่นเองครับแล้วต้องใช้อะไรถึงจะขอวีซ่าท่องเที่ยวในประเทศอังกฤษได้ผู้สมัครจะต้องแสดงให้เห็นว่าการจะท่องเที่ยวในอังกฤษนั้นจะต้องเป็นไปตามจำนวนวันที่ระบุเอาไว้ในใบสมัครนั่นเองครับผู้สมัครยังจะต้องแสดงให้เห็นว่ามีเงินมากพอสำหรับการใช้จ่ายในระหว่างที่มาเที่ยวที่อังกฤษและผู้สมัครจะต้องแสดงให้เห็นว่ามีความตั้งใจที่จะเดินออกจากประเทศอังกฤษเมื่อวีซ่าหมดอายุแล้วนั่นเองครับพอมาถึงประเทศอังกฤษแล้วคุณสามารถมาอยู่กับครอบครัวหรือเพื่อนของคุณได้และพวกเขายังสามารถเป็นผู้สนับสนุนคุณได้อีกด้วยในฐานะพลเมืองของประเทศอังกฤษแต่การที่จะทำให้ครอบครัวหรือเพื่อนเป็นผู้สนับสนุนนั้นบุคคลผู้นั้นจะต้องเตรียมเอกสารเพิ่มเติมอย่างเช่นจดหมายเชิญจดหมายการเป็นผู้สนับสนุนและหลักฐานการว่าจ้างงานในประเทศอังกฤษนั่นเองครับในส่วนของการมีสปอนเซอร์นะครับอาจจะมีการขอเอกสารเพิ่มเติมอื่นๆเช่นถ้าหากว่าผู้เดินทางไปพักอาศัยกับพลเมืองชาวอังกฤษในกรณีนี้ผู้ขอวีซ่าจะต้องจัดเตรียมจดหมายอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับบุคคลที่เป็นสปอนเซอร์ว่าผู้นั้นเป็นพลเมืองของอังกฤษอย่างถูกต้องตามกฎหมายและจะสามารถให้ที่พักกับผู้ยื่นขอวีซ่าได้นอกจากนี้ยังมีข้อจำกัดอีกบางข้อในขณะที่ผู้เดินทางอยู่ในประเทศอังกฤษอย่างเช่นผู้เดินทางจะต้องไม่มีความตั้งใจที่จะไปขายสินค้าหรือให้บริการและได้รับค่าตอบแทนเช่นการไปเข้าร่วมทำธุรกิจหรือมีหุ้นส่วนในประเทศอังกฤษไปแต่งงานไปเข้ารับการรักษาพยาบาลเนื่องด้วยเหตุผลส่วนตัวไปใช้ประเทศอังกฤษเพื่อเป็นแค่การต่อเครื่องไปยังประเทศอื่นๆต่อไปต่ออายุให้วีซ่าท่องเที่ยวเพื่อใช้เป็นการอยู่อาศัยระยะยาวหรือว่าทำงานต่อได้และไปเรียนต่อโดยใช้วีซ่าท่องเที่ยวทั้งนี้ทั้งนั้นนั่นเองครับผู้เดินทางสามารถลงทะเบียนเรียนในหลักสูตรการศึกษาได้แต่ต้องแน่ใจว่าหลักสูตรนั้นใช้เวลาไม่เกิน30วันและไม่ใช่จุดประสงค์หลักในการเดินทางไปประเทศอังกฤษนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวีซ่าท่องเที่ยวประเทศอังกฤษตัวนี้หากใครที่สนใจทำวีซ่าตัวนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีทาง Siam Legal ของเรานะครับพร้อมช่วยเหลืออย่างเต็มที่ส่วนใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมลิงก์ของเว็บไซต์เราอยู่ใน description ข้างล่างเลยนะครับรวมถึงช่องทางการติดต่ออื่นๆของเราด้วยฝากกดไลค์กด subscribe หรือถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับวีซ่าตัวไหนสามารถโทรเข้ามาขอรับคำปรึกษาจากทางเราได้เลยนะครับสวัสดีครับ